สวัสดีเจ้า ขอต้อนฮับพ่อแม่ปี้น้อง แฟนคลับช่องโลกแห่งรักทุกท่านเจ้า วันนี้เจนจะมาเล่าเรื่องราวจากทางบ้านที่ส่งเข้ามานะคะ เป็นประสบการณ์ความรักที่ทั้งลุ้น ทั้งตื่นเต้น ของน้องนักศึกษาสาวสวยจากภาคเหนือคนหนึ่ง ที่ใช้นามสมมุติว่าคุณออย เรื่องราวของเธอจะพลิกผันและน่าติดตามขนาดไหน เราไปฟังกันเลยเจ้า เรื่องมันมีอยู่ว่าสมัยที่ออยยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งแถวดินแดง ตอนนั้นออยเป็นสาวน้อยปีสองที่เพิ่งย้ายจากบ้านเกิดที่เมืองเหนือ เข้ามาเรียนในกรุงเทพ ชีวิตในรั้วมหาลัยก็มีสีสันตามประสาวัยรุ่นทั่วไป แต่ที่มีสีสันมากกว่าใครเพื่อน ก็คงจะเป็นเรื่องหัวใจของออยนี่แหละค่ะ ที่ดันไปแอบชอบเพื่อนในชมรมถ่ายภาพคนหนึ่ง ชื่อว่าพี่เอก พี่เอกเนี่ยนะคะ เป็นรุ่นพี่ที่หล่อมาก ขาว สูง หุ่นนี่อย่างกับนายแบบในนิตยสารเลยเจ้า แต่ปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่ามีข่าวลือหนาหูในหมู่เพื่อนๆว่า พี่เอกน่ะ เขาไม่ได้ชอบผู้หญิง ใช่แล้วค่ะ มีแต่คนเมาส์กันว่าพี่เอกน่ะเป็นชาวสีรุ้ง ออยเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะ เพราะเวลาคุยกันพี่เขาก็มีหลุดสำเนียงสาวๆออกมาบ้างเป็นบางครั้ง แต่ความหล่อของพี่แกมันเตะตาเตะใจ จนออยยอมมองข้ามทุกอย่างไปหมดเลยค่ะ แล้วโอกาสก็เป็นใจค่ะ เมื่อทางชมรมจัดทริปไปถ่ายรูปกันที่อุทยานแห่งชาติริมทะเลแห่งหนึ่ง ตอนแรกออยก็สองจิตสองใจว่าจะไปดีไหม แต่พอรู้ว่าพี่เอกไปเท่านั้นแหละค่ะ ออยรีบลงชื่อเป็นคนแรกเลย คิดในใจว่างานนี้แหละ จะพิสูจน์ให้รู้กันไปเลยว่าข่าวลือมันจะจริงแค่ไหน พอไปถึงอุทยานบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เป็นสถานที่ที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก ทำให้ค่อนข้างเงียบสงบและเป็นส่วนตัว พวกเรากลุ่มชมรมประมาณ เก้า คน ก็เลยเลือกทำเลกางเต็นท์ห่างจากนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นออกมาหน่อย เพื่อที่ตอนกลางคืนจะได้จัดกิจกรรมรอบกองไฟกันได้เต็มที่ ไม่ต้องเกรงใจใคร เรื่องที่พักก็เหมือนโชคเข้าข้างออยอีกแล้วค่ะ ปกติเราจะนอนกันเป็นคู่ๆ ออยได้นอนกับเพื่อนผู้หญิงชื่อฟาง ส่วนพี่เอก แกบอกว่าขอนอนคนเดียวสบายใจกว่า ออยได้ยินแบบนั้นก็แอบยิ้มในใจ นอนคนเดียวหรอ เดี๋ยวก็เจอดีหรอกน่า แอบคิดแผนในใจไปต่างๆ นานา แล้วโอกาสก็เป็นใจค่ะ เมื่อทางชมรมจัดทริปไปถ่ายรูปกันที่อุทยานแห่งชาติ ริมทะเลแห่งหนึ่ง ตอนแรกออยก็สองจิตสองใจว่าจะไปดีไหม แต่พอรู้ว่าพี่เอกไปเท่านั้นแหละค่ะ ออยรีบลงชื่อเป็นคนแรกเลย คิดในใจว่า งานนี้แหละ จะพิสูจน์ให้รู้กันไปเลยว่าข่าวลือมันจะจริงแค่ไหน พอไปถึงอุทยานบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เป็นสถานที่ที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก ทำให้ค่อนข้างเงียบสงบและเป็นส่วนตัว พวกเรากลุ่มชมรมประมาณ เก้า คน ก็เลยเลือกทำเลกางเต็นท์ห่างจากนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นออกมาหน่อย เพื่อที่ตอนกลางคืนจะได้จัดกิจกรรมรอบกองไฟกันได้เต็มที่ ไม่ต้องเกรงใจใคร เรื่องที่พักก็เหมือนโชคเข้าข้างออยอีกแล้วค่ะ ปกติเราจะนอนกันเป็นคู่ๆ ออยได้นอนกับเพื่อนผู้หญิงชื่อฟาง ส่วนพี่เอก แกบอกว่าขอนอนคนเดียวสบายใจกว่า ออยได้ยินแบบนั้นก็แอบยิ้มในใจ นอนคนเดียวหรอ เดี๋ยวก็เจอดีหรอกน่า แอบคิดแผนในใจไปต่างๆ นานา พอเก็บข้าวของเข้าเต็นท์เสร็จแล้ว ก็ได้เวลาแห่งความสนุกสิคะ วงสนทนารอบกองไฟก็เริ่มขึ้น เครื่องดื่มเย็นๆถูกลำเลียงออกมา ออยเองก็พยายามทำตัวเป็นกันเอง ชวนนี่เอกคุยให้มากที่สุด พยายามส่งสายตาหวานๆให้ตลอด แต่พี่แกก็ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจอะไรเป็นพิเศษ แถมยังจะมาดุออยอีกนะ ออย ค่อยๆหน่อยก็ได้มั้ง เห็นเราดื่มยังกับดื่มน้ำเปล่า เดี๋ยวก็ได้เรื่องแต่หัวค่ำหรอกนะ พี่เอกพูดขึ้นพร้อมกับใบหน้าที่เริ่มขึ้นสีระเรือระเรือ โอ๊ย แค่นี้สบายมากพี่เอก ไม่ต้องห่วงเลย ออยตอบกลับไปแบบมั่นใจ ทั้งๆที่ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกมึนๆแล้วล่ะค่ะ เรานั่งคุยนั่งดื่มกันไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยไป ออยมารู้ตัวอีกทีก็พบตัวเองเข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้ว จำไม่ได้เลยว่าใครพาเข้ามา แต่ที่แน่ๆคือรู้สึกเหนียวตัวไปหมด อยากจะอาบน้ำให้สบายตัว โอ๊ย ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เหนียวตัวไปหมดแล้ว ออยบ่นอุบอิบกับตัวเองแล้วมุดหัวออกมานอกเต็นท์ จะไปอาบที่ไหนตอนนี้ เจ้าหน้าที่เขาปิดน้ำแล้ว ถ้าอยากอาบจริงๆ ก็นู่นเลย ลำธารหลังแคมป์นู่น ไอ้ชายเพื่อนในกลุ่มตะโกนบอก เออ ไปอาบที่ลำธารก็ได้ ด้วยความที่อยากอาบน้ำมาก ออยเลยคว้านผ้าหนู สบู่ แชมพู เตรียมจะเดินไปที่ลำธารจริงๆ แต่แล้วก็มีเสียงสวรรค์ดังขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน พี่ก็ยังไม่ได้อาบเหมือนกัน พี่เอกนั่นเองที่โผล่หน้าเข้ามาในเต็นท์ของออย ในใจตอนนั้นก็แอบดีใจนะคะ แต่ก็แอบเศร้าเล็กๆ เพราะตอนที่นั่งดื่มกันอยู่ พี่เอกแกเผลอหลุดปากพูดเรื่องแฟนเก่าที่เป็นผู้ชายออกมา ออยก็เลยคิดว่าความหวังที่จะได้ใกล้ชิดกับพี่เอกในแบบคนรักก็คงหมดลงแล้วจริงๆค่ะ ออยกับพี่เอกเดินถือไฟฉายมาถึงลำธารที่อยู่ไม่ไกลจากที่พักมากนัก บรรยากาศตอนกลางคืนมันทั้งมืดและเงียบสงบ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลกับเสียงจิ้งหรีดร้องระงมไปทั่วป่า น้ำในลำธารก็เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ พี่ว่าเราเดินขึ้นไปตรงต้นน้ำอีกหน่อยดีกว่า ตรงนี้น้ำมันตื้นไป พี่เอกเสนอ เราสองคนเลยเดินลัดเลาะโขกหินขึ้นไปอีกสักพักใหญ่ๆ จนเสียงพูดคุยจากแคมป์เริ่มเงียบหายไป ได้ยินแต่เสียงธรรมชาติรอบตัว ณ จุดนั้นมันค่อนข้างเป็นส่วนตัวมาก ออยตัดสินใจปลดเปลืองเสื้อผ้าออกเพื่อจะลงไปในน้ำ ในใจก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะพี่เอกเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรกับเราอยู่แล้ว แต่พอหันไปอีกที พี่เอกก็อยู่ในสภาพเดียวกัน โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ภาพที่เห็นตรงหน้ามันทำให้ออยใจเต้นไม่เป็นสุขเลยค่ะ แสงจันทร์สลัวสลัวๆที่ส่องลงมา กระทบกับร่างของพี่เอกที่ดูดีไปทุกสัดส่วนทำเอาออยเผลอยืนจ้องตาค้างไปชั่วขณะ จนพี่เอกคงจะรู้ตัว น้ำเย็นดีนะออย พี่เอกพูดขึ้นทำลายความเงียบ พลางทำทีเป็นเอาน้ำลูบตัว เออเออเย็นมาก ออยตอบแบบตะกุกตะกัก ไม่กล้าสบตาตรงๆ เราเดินเข้ามาลึกเกินไปหรือเปล่านี่ ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนๆเลยนะ พี่เอกเหมือนจะชวนคุย ทำไมล่ะ กลัวออยทำอะไรเหรอ ฮ่าฮ่าออยแกล้งพูดหยอกกลับไป ทั้งๆที่ในใจตอนนั้นมันสั่นไปหมดแล้วค่ะ ใครจะทำอะไรใครกันแน่ พี่เอกพูดตอบกลับมา พร้อมกับแววตาที่เป็นประกายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ ในขณะที่ออยกำลังจะก้าวลงไปในน้ำ ออยดันเหยียบโขดหินที่มันลื่นแล้วเสียหลัก พี่เอกที่อยู่ใกล้ๆ ก็รีบคว้าตัวออยไว้ทันที วินาทีนั้นเราสองคนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน สายตาประสานกันนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ เป็นอะไรหรือเปล่า พี่เอกถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ออยทำได้แค่ส่ายหน้าเบาๆ หัวใจมันเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก สัมผัสจากร่างกายของพี่เอกมันทำให้รู้สึกหวาบหวามไปทั้งตัว พี่เอกค่อยๆ ใช้มือลูบหยดน้ำที่เกาะอยู่บนแก้มของออยเบาๆ แล้วค่อยๆ เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้ ขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้นท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่อง และเสียงลำธารที่ขับกล่อมราวกับเสียงดนตรี ความรู้สึกที่ถูกเก็บซ่อนไว้ลึกๆ ของคนสองคนก็ได้เผยออกมา ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือและคำถามมากมายที่อยู่ในใจของออย มันก็ได้คลี่คลายลงด้วยภาษากายที่ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายได้ดีกว่านี้อีกต่อไป สองหัวใจได้ปล่อยให้ความรู้สึก และสัญชาตญาณนำทางไปสู่บทเรียนบทใหม่ที่ชีวิตน่าจดจำค่ะ เราสองคนใช้เวลาอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ ก่อนจะพากันกลับมาที่เต็นท์อย่างเงียบๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของออยตอนนั้นมันพองตัวไปด้วยความสุข และคืนนั้นเองมันก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่ระหว่างออยกับพี่เอกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของคุณออย ต้องบอกเลยว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนและคาดเดายากจริง ๆ นะคะ บางครั้งสิ่งที่เราได้ยินหรือรับรู้มาจากคนอื่น ก็อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเสมอไปเสาการได้ใช้เวลาเรียนรู้และเปิดใจคุยกัน อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่องโลกแห่งรักล่ะคะ เคยมีประสบการณ์แอบรักเพื่อนในกลุ่ม หรือเจอสถานการณ์ที่พลิกความคาดหมายแบบคุณออยบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ เจนรออ่านทุกคอมเมนต์เลยเจ้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวจากคุณออยด้วยนะคะ ใครที่มีประสบการณ์ความรักสนุกๆ หรือน่าประทับใจแบบนี้ ก็สามารถส่งเข้ามาให้เจนได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องโลกแห่งรักของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า